จ่าชี้เป้าขยสกอร์ครับค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็ถือว่ามีแนวทางลูกหนังของเราค่อนข้างจะไฉไลอยู่พอสมควรนั่นเองนะครับดังนั้นไม่อยากจะให้พลาดด้วยประการทั้งปวงกับการอยู่ในกลุ่มของพวกเราที่ชมรมจ่าแตงแอดตูน33ครับมาต่อกันที่ค่ำคืนนี้นะครับกับศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกไปเริ่มต้นกันที่คู่ของอูเทรคนะครับพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างฟอเรสต์ที่1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับอูเทคนะครับผลงานช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ชนะใครมา4เกมติดต่อกันนะครับแบ่งเป็นเสมอ3แพ้ไป1เกมเกมนัดล่าสุดนะครับเพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับทเวนเต้ในศึกเอดิวิซีลีกมา1-1ครับส่วนในเกมยูโรปาลีกนัดล่าสุดบุกไปแพ้เรอัลเบติส1-2ส่งผลให้สถานการณ์ของอูเทรคตอนนี้ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพวกเขาอยู่อันดับที่32ของตารางคะแนนนะครับก็อยู่ในโซนตกชั้นนั่นเองนะครับโดยที่มีเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นนะครับในการเล่นยูโรปาลีกฤดูกาลนี้ส่วนผู้มาเยือนอย่างฟอเรสต์ผลงานช่วงนี้ก็ยังคงค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับชนะ3แพ้ไป2เกมเกมนัดล่าสุดนะครับทีมของชอนไดก็พลาดท่าบุกไปพ่ายแพ้ต่อเอเวอร์ตัน0-3ครับแต่ในเกมแชมป์อาในศึกยูโรปาลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะมาโมไป3-0สถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับอยู่อันดับที่16ก็อยู่ในโซนพื้นที่เพลย์ออฟนะครับมี8คะแนนด้วยกันในแง่ของ Head to Head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับซึ่งจะบอกว่าแม้ว่าอูเทคจะเป็นทีมที่แพ้ยากก็ตามแต่ในช่วงนี้นะครับแต่ Forest ผลงานพักหลังก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้แม้ว่าจะเป็นทีมเยือนก็ตามแต่คิดว่ามีโอกาสที่ Forest จะบุกไปเฉือนเอาชนะมาสูงมากนะครับดูแล้วค่อนข้างใช้ไลเชียร์ไปที่ Nottingham Forest ได้เลยครับไปกันที่คู่ของ Young Boys นะครับพบกับลิวก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างลิวนะครับที่1สกอร์ไม่ได้ไม่เสียต้องไปถึง2สกอร์ด้วยกันนะครับทั้งฝั่งของ Young Boys นะครับมาสะดุดในช่วงพักหลังๆก่อนนั้นชนะมา2เกมรวดแต่ทว่า3เกมหลังสุดนั้นไม่ชนะใครนะครับแบ่งเป็นเสมอ1แพ้ไป2เกมเกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปพ่ายแพ้ต่อซิยงในเกมลีกสวิตนะครับ0-2ส่วนในศึกฟุตบอลยูโรปาลีกเกมนัดล่าสุดบุกไปแพ้แอสตันวิลล่า1-2โดยที่ณขณะนี้นะครับยังบอยส์ก็อยู่ในพื้นที่โซนตกรอบนะครับอันดับที่26มีเพียงแค่6คะแนนเท่านั้นก็มีคะแนนตามหลังนะครับพื้นที่ เข้ารอบนะครับเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองสถานการณ์ก็ยังค่อนข้างที่จะเปิดกว้างอยู่นะครับสำหรับผู้มาทางฝั่งของทีมเยือนขอครับเจ้าบ้านนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับลิวช่วงนี้ผลงานค่อนข้างใช้ได้แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ชนะคู่แข่งมา4เกมรวดนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดในศึกลีกเอิงเปิดบ้านเอาชนะมักเซยมา1-0นะครับส่วนในยูโรปาลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มเดนโมซาเกร็บไป4-0สถานการณ์ของทางฝั่งของลิวนะครับตอนนี้ก็ยังคงค่อนข้างที่จะ สบายๆอยู่นะครับอยู่อันดับที่11นะครับมี9คะแนนตามหลังพื้นที่เข้ารอบอัตโนมัติเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแม้ว่าสถิติของลิวในช่วงนี้ จะสวยหรูแล้วก็ผลงานดูดีก็ตามแต่นะครับแต่การเล่นเป็นเกมเยือนของพวกเขาในฤดูกาลนี้ยังทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนยังบอยการเล่นในบ้านของพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมชนะ 3 จาก 5 นัดหลังสุดอีกต่างหากแล้วก็เป็นทีมที่แพ้ยากมากๆนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงเชียร์ไปที่ยังบอยส์ครับคิดว่ามีโอกาสที่จะเปิดบ้านไม่แพ้ครับไปกันอีกคู่หนึ่งนะครับก็คือโอลิมปิกลียงพบกับโกเฮดอีเกิลครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของลียงที่ 2 สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับทั้งฝั่งของลียงเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดทุกรายการผลงานช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมเกมนัดล่าสุดนะครับในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสก็บุกไปพ่ายแพ้ต่อลอริยองมานะครับ0-1 ส่วนในยูโรปาลีกนัดล่าสุดบุกถล่มมาคาบี้เทลอาวีฟ6-0นะครับซึ่งในเวทียุโรปนะครับตอนนี้ลียงถือว่ายอดเยี่ยมมากๆยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับผม ลงสนาม 5 นัดมี 12 คะแนนด้วยกันโอกาสในการเข้ารอบอัตโนมัติก็ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยก็ว่าได้ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่าง Go Ahead Eagle 5 เกมหลังสุดในทุกรายการผลงานช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่สู้ดีเท่าไหร่ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็ไม่ชนะใครมา 4 นัดติดต่อกันนะครับแบ่งเป็นแพ้ 2 เสมอ 2 เกมนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับในศึก เอดิวิซีลีกบุกไปเสมออาแซกอักมา2-2 แล้วก็ในเกมยูโรปาลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อสตุ๊ตการ์ทไป0-4นะครับสถานการณ์ในตารางคะแนนของ Go Ahead Eagle ก็อยู่ ในช่วงของอยู่ในระดับของการตกรอบนั่นเองนะครับอยู่ในช่วงนั้นอันดับที่27นะครับมีเพียงแค่ 6 คะแนนเท่านั้นเองในแง่ของ Head to Head ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่า เรื่องของตัวเลขอาจจะดูสูงมากก็ตามแต่ก็ต้องบอกว่า Go Ahead Eagle เรื่องของประสบการณ์ในฟุตบอลยุโรปค่อนข้างจะน้อยนะครับมีโอกาสที่จะบุกไปแพ้สูงมากแล้วก็ลียงช่วงหลังการเล่นในบ้านของพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้ด้วยทีเดียวนะครับดังนั้นคู่นี้เฉียร์ไปที่ลียงคิดว่า 2 สกอร์ยิงการันตีแล้วก็อาจจะมีเม็ด3คู่นี้แอบมองบนได้ด้วยอีกต่างหากครับ3ตัวที่วันนี้ผมจะตามมองว่าสุดไฉไลเอามามากเลยก็ว่าได้ก็มี Nottingham Forest ครับมี Young Boys และก็โอลิมปิกลียงแล้วก็คู่นี้มองบนได้อีกมุมหนึ่งด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกันด้วยที่ชมรมจ่าแตงแอดตูน33นะครับบอกเลยว่ากลุ่มของพวกเรานั้นไม่มีคำว่าผิดหวังอย่างแน่นอนครับเพราะว่าแนวทางลูกหนังค่อนข้างที่จะสุดใจไลมากๆนานาทัศนะก็มาจากผมเองครับจ่าแตงยังไงก็ฝากกันด้วยที่ชมรมจ่าแตงครับแอดตูน33